สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอาคนสวยค่ะ สาวเมืองขอนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู เอ่อเนื้อผัดน้ำมันหอยค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้ก็จะมีใบโหระพาค่ะ มีต้นหอมค่ะ กระเทียมหั่นเป็นแว่นนะคะ แล้วก็พริกแห้ง เอ่อเห็ดหอมจ้ะ แล้วก็เนื้อค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีรสดีนะคะ น้ำตาล น้ำมันหอย เอ่อ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วหวาน วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า อันดับแรกใส่น้ำมันลงไปนะคะ
Kann ich essen jetzt.
พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านิดนึงจ้า ใส่เห็ดหอมไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ นิดนึงนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยจ้ะ ใส่ซีอิ๊วหวานไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ถ้าน้ำแห้งเราก็เติมลงไปอีกหนึ่งค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ หอมค่ะ เอาหัวมันใส่ไปก่อนเพราะว่ามันจะ มันสุกยากค่ะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึง แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ ตามด้วยหอมจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตา ผัดน้ำมันหอยเรานะคะ ค่ะ ไปกินกันเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาผัดที่เราผัดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะสำหรับเมนูวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ครัวง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้จ้า <laughs> บ๊ายบาย